ดูดวงชาวราศีพฤษภ ถ้ารวยไม่พอไม่ต้องมาคุย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของชาวราศีพฤษภต้องระแวดระวังเป็นพิเศษกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตารวยบางทีไม่ได้วัดกันที่เงินนะครับวัดกันที่จิตใจครับผมถ้าดีไม่พออย่ามาคุยกับเราปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าครับเป็นศัตรูหมู่มารทำให้ท่านพังพินาศได้ก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ ครับผมศัตรูหมู่มารพังพินาศกันแก้คุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์เรื่องราวลี้ลับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับโบราณโบราณให้พบติดตัวไว้250บาทเคยได้ยินไหมครับเอ็งเอาออกจากตัวเมื่อไหร่ เอ็งเจอแน่ๆ ครับเขาเรียกว่าหลุดเมื่อไหร่ป้องกันเมื่อไหร่มันไม่มีป้องกันเรียบร้อยแน่ ครับผมเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าให้พบติดตัวกันตลอด250บาทส่งฟรีและเหรียญพระปางปราบมารด้วยครับผม250บาทส่งฟรีครับพบคู่กันนะจ๊ะทักไลน์มา sunny4289ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถ้ารวยไม่พอไม่ต้องมาคุยกันเปรียบเสมือนใครบางคนที่นะผมจิตใจที่ไม่ดีนะรวยด้วยอะไรครับรวยด้วยคุณงามความดีรวยด้วยแก้วแหวนเงินทองก็ได้นะรวยด้วยนะผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรวยด้วยจิตใจที่อบอ้อมอารีนะผมมีเมตตากับคนอื่นคนนี้ไม่เคยมีเมตตากับใครเลยนะผมเอาคิดเอาจะได้อย่างเดียวเลยไม่เคยขอไม่เคยให้ไม่เคยทำอะไรเลยนะผมคนแบบนี้น่าคบไหมเพราะฉะนั้นให้เขาอย่างเดียวเขาด่าเราด้วยอย่างนี้ทำไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถ้ารวยไม่พอไม่ต้องมาคุย นะผม The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดก็แปลว่าอะไรครับผมท่านไม่คุยกับคนเห็นแก่ตัวท่านไม่คุยกับคนไม่ดีเนี่ยดวงชะตาของท่านจะเปิดเพราะเปิดอย่างไรเพราะว่ามันตกตำแหน่ง The Fool มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันได้รับพลังบวกจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จแก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดาให้ท่านตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง รวยรวยรวย ปังปังปัง การแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหนการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมาประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อ BMW Ferrari Lamborghini BMW นะผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า แล้วผมเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองเพราะฉะนั้นได้ดีแล้วก็ต้องส่งมอบให้คนอื่นต่อไปอย่าไปงกอย่าไปขี้เหนียวครับจะไปหวงสูตรทำไมก๋วยเตี๋ยวอ่ะหวงอยู่ตรงนั้นแหละส่งมอบให้กับลูกหลานไปอย่าตายไปมันก็ไม่มีใครไปสืบทอดต่อ ครับผมสืบทอดต่อแล้วของอร่อยอร่อยมันก็หมดจากเมืองไทยนะเด้ท่านก็ต้องสืบทอดต่อไปส่งต่อออกไปครับผมตายไปมันก็เอาไปไม่ได้หรอกสูตรลับอ่ะก็แบ่งออกไปมันจะได้อร่อยกันต่อไปรุ่นลูกลูกหลานครับผมยาวสืบต่อกันไป นะครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองต่อแต่นี้ไป นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ไอติปไอค่าครูหมอซันได้ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือน เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน ทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์ส่วนตัวดวงดาว ในเดือนนี้ส่งผลให้คุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานมีรายได้เพิ่มขึ้นและเสริมสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกัน ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในเรื่องการงานสำหรับชาวราศีพฤษภ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถด้านการจัดการและความเป็นผู้นำ ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ตามคุณควรรักษาความลับในแผนงานของคุณเพื่อหลีกเลี่ยงความอิจฉาจากคนรอบข้าง 1-6 กลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือขยายธุรกิจที่มีอยู่การสร้างเครือข่ายกับผู้มีอิทธิพลในสายงานของคุณจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย เช่นความขัดแย้งในที่ทำงาน หรือภาระหนี้สิน ดังนั้นควรใช้ความอดทนและวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อรักษาชื่อเสียงของคุณ 15 ปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถก้าวหน้าในสายงานได้อย่างมีนัยสำคัญ อาจมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับหน้าที่ใหม่ ที่สำคัญ ซึ่งเป็นผลจากความมุ่งมั่นและความพยายามของคุณที่ผ่านมาการเข้าร่วมกิจกรรมทางจิตวิญญาณหรือขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และประสิทธิภาพในการทำงาน 1-6 ตัวอย่างหากคุณทำงานในสายบริหารคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโครงการใหญ่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงและโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากผลงานที่โดดเด่น หรืออาจได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคู่สมรสหรือครอบครัวอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการลงทุน โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรเช่นหวย หรือการพนัน เพราะอาจมีความเสี่ยงสูง 1-4 กลางเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการลงทุนร่วมกัน ซึ่งสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแต่ควรวางแผนงบประมาณอย่างละเอียด เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเช่นค่ารักษาพยาบาลของสมาชิกในครอบครัว 1-7 ปลายเดือนสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้น คุณสามารถใช้เวลาในการวางแผนการลงทุนระยะยาวหรือขยายธุรกิจเพิ่มเติมการสนับสนุนจากครอบครัวและการตัดสินใจลงทุนอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จทางการเงินในอนาคต 1-6 ตัวอย่างหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงกลางถึงปลายเดือนเหมาะสำหรับการเจรจาหุ้นส่วนใหม่ หรือขยายตลาด ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ในระยะยาว ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเดือนนี้ถือเป็นโอกาสทองในการเพิ่มยอดขาย โดยเฉพาะต้นเดือนที่ลูกค้าเก่าอาจกลับมาซื้อสินค้าอีกครั้งและลูกค้าใหม่ ก็สนใจผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณมากขึ้น การจัดโปรโมชั่น หรือกิจกรรมส่งเสริมการขายจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีอย่างไรก็ตาม ควรระวังการแข่งขันที่สูงขึ้นจากคู่แข่ง 4 6 กลางเดือนการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เช่นการร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆ หรือขยายช่องทางออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขาย และสร้างฐานลูกค้าใหม่ได้แต่ควรตรวจสอบข้อกำหนดและเงื่อนไขของพันธมิตร ให้ละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต 4 6 ปลายเดือนการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่เน้นความสัมพันธ์ กับลูกค้าเช่น การให้บริการหลังการขายที่ดีจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่อง การเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจ หรือออกบูธแสดงสินค้าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยโปรโมทแบรนด์ของคุณได้ดี 4 7 ตัวอย่างหากคุณขายสินค้าแฟชั่นช่วงนี้เหมาะสำหรับจัดโปรโมชั่น ลดราคาหรือออกสินค้าใหม่เพื่อต้อนรับฤดูกาล คำแนะนำเพิ่มเติม สุขภาพความเครียดจากงานและภาระหน้าที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ ควรหาเวลาพักผ่อน และดูแลตัวเอง ด้วยกิจกรรมผ่อนคลายเช่นโยคะหรือสมาธิเพื่อรักษาสมดุลทั้งกายและใจ 1 4 ความสัมพันธ์เดือนนี้เหมาะสำหรับเสริมสร้างความสัมพันธ์กับคนรัก และครอบครัวการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยแก้ไขปัญหาความเข้าใจผิดได้ดีสำหรับคนโสดอาจพบคนที่มีค่านิยมคล้ายคลึงกันผ่านกิจกรรมสังคม หรือเครือข่ายออนไลน์ 1 4 สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภสามารถเติบโตทั้งด้านอาชีพการเงิน และชีวิตส่วนตัวด้วยการวางแผนที่ดีความอดทน และความตั้งใจจริงคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพและความสัมพันธ์เพื่อสร้างสมดุลในชีวิต